เออแง่มุมธุรกิจนี่แตกต่างเลยนะ
อืม อืม
มันคืออสังหานี่
อสังหาริมทรัพย์
ใช่ไหมมันคืออสังหาแล้วนะเออมันเป็นการคุยคุยกันในเรื่องของทำเลการค้าละแต่ตอนนี้มันออนไลน์ ยงยศได้เงิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยงยศประทับใจยงยศไปชวนภรรยา เฮ้ยเขามีร้านของเขาละตัวเองอยากมีร้านของตัวเองไหม ถ้าอยากมีทำยังไงจ่ายเงินกับบริษัทครับไม่ต้องมาจ่ายเงินกับผมผมไม่มีพื้นที่ให้เช่า คนที่มีพื้นที่ให้เช่าคือบริษัท คุณนุชครับภรรยาผมจ่ายเงิน สามพันสองร้อย บาทเช่าที่กับบริษัท บริษัทจะถามแค่อย่างเดียว ใครแนะนำให้คุณมาเช่าที่นี่
อืม
อ๋อยงยศแนะนำมายงยศรหัสเนี่ยยศช็อปเนี่ยแนะนำมา บริษัทบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยถือว่ายงยศคือนายหน้าแล้วนะ ที่แนะนำให้คนมาเช่าร้าน ส่งค่านายหน้ามาให้ผม หนึ่งพัน บาททุกๆการสมัครหนึ่งครั้ง ผมแนะนำภรรยาผมหนึ่งคนผมได้ หนึ่งพัน ผมแนะนำคุณเก่งคุณเก่งสมัครอีกผมได้อีก หนึ่งพัน นึกออกใช่ไหมครับนายหน้าคอมมิชชั่น นะครับค่าคอมอ่ะปกติคิดเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมอ่ะอันนี้ขอกำหนดมาสามตัวเลยครับผมแนะนำพี่แมวได้ผมได้ หนึ่งพัน แล้วอย่านะพี่แมวอย่ามาเอา หนึ่งพัน บาทผมไปนี่เป็นค่า
อืม
อ่ะเป็นค่าการตลาดของผมใช่ไหมครับ นี่คือผลประโยชน์ข้อที่หนึ่งในการบอกต่อ ผมสามารถจะบอกกี่คนก็ได้ ผมบอกต่อนาทีนี้ นาทีอ่ะพี่แมวคีสมัครเสร็จนาทีนี้นาทีถัดไปเงินเข้ามาในรายสมาชิกของเรา นี่คือวิธีการนะครับเฮ้ยพรุ่งนี้อยากได้เงินหมื่นนึง น่าผมแนะนำสิบคนที่เข้ามาเซ้งร้าน นี่กลายเป็นสินค้าผมแล้วนะ <laughs> อ่าผมแนะนำสิบคนผมได้ตังค์ละ พอ พี่แมวพอคุณเก่งมีร้านค้าของตัวเองชัดเจนตรงนี้ก่อนนะครับ ร้านค้าของแต่ละท่านไม่ได้เกี่ยวข้องกัน มีคนมาซื้อสินค้าของพี่แมว ผมได้กำไรไหม ไม่ได้ เพราะซื้อมันไม่ได้ซื้อผ่านร้านผม เราเป็นคู่แข่งทางการตลาดกันผมก็ต้องโปรโมทของผมพี่แมวก็ต้องโปรโมทของพี่แมวถึงผมจะเป็นคนแนะนำพี่แมวมาก็ตาม ผมจะไปโปรโมทให้พี่ทำไม ผมก็ต้องโปรโมทของผม เพราะสินค้าที่นี่ไม่มีค่าคะแนนนะ
อืม
มันไม่ใช่ เอ็ม แอล เอ็ม มันไม่ใช่ขายตรง มันเป็นชั้นเดียวนะฮะมันเป็นการตลาดชั้นเดียวผมแนะนำมาผมได้ค่าแนะนำนะจบละแต่เขาบอกว่าโครงสร้างเนี่ยมันสามารถเอามากำหนดโครงสร้างให้ได้ผลประโยชน์มากขึ้นกว่านี้ได้ด้วย แนะนำได้ไม่จำกัด แต่สามารถเอามากำหนดโครงสร้างติดตัวได้เพียงแค่สามคนเท่านั้น ผมเองแนะนำมาสิบคน เอาติดตัวได้แค่สามอีกเจ็ดคนที่เหลือต้องโยนลงไปข้างล่างสามคนนี้ วิธีการคำนวณผลประโยชน์ของข้อนี้ครับเขาคำนวณแบบนี้ ทุกๆรหัสที่สมัครเข้ามาหรือทุกร้านค้าที่เปิดขึ้นมาเนี่ยจะมีอยู่ หนึ่งพัน คะแนนจะถูกนำมาคำนวณผลประโยชน์นะ นะครับ ผมแนะนำสมมุตินะผมแนะนำคุณเก่งพี่แมวคุณเจน สามคนมาติดตัว มีคนละ หนึ่งพัน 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 คะแนนใช่ไหมครับ วิธีการคำนวณผลประโยชน์คือ สายไหนก็ตามที่มีคะแนนมากที่สุด เขาจะยกเก็บเอาไว้หนึ่งสาย ไม่ได้นำมาคำนวณด้วยเรียกว่าเป็นสายจับคู่ อีกสองสายที่เหลือคือสองสายที่มีคะแนนต่ำกว่า มีคะแนนเท่าไหร่ก็ตามแต่คูณด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ออกมาจะเท่ากับเงินบาทเป็นผลประโยชน์โดยไม่สนใจว่า สามคนนี้ใครเป็นคนแนะนำมา บังเอิญแม่ทีมผมเป็นคนโยนลงมาให้ ผมไม่ได้แนะนำเองอ่ะ แต่อยู่ใต้โครงสร้างของผมไง ผมเป็นคนได้ค่าจับคู่ตรงนี้นะครับ หนึ่งพัน คะแนนขาแข็งเพราะเป็นคะแนนที่มากที่สุด กับอีกสองขาที่เป็นขาอ่อน นึกออกใช่ไหมฮะเวลาจับคู่เขาหักขาแข็งเข้ากับขาอ่อนเส้นเดียวเท่านั้น ไม่ใช่สองเส้น เดี๋ยวจะงงยกตัวอย่างแบบนี้คุยเป็นคะแนนดีกว่า ขาแข็งมี หนึ่งพัน คะแนน จับคู่กับขาอ่อนเส้นที่หนึ่งก็คือ หนึ่งพัน คะแนนจับคู่กัน ผมจะได้ผลประโยชน์คือห้าร้อยบาท ถูกไหมนะฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของขาอ่อน แต่ หนึ่งพัน คะแนนขาแข็งยังสามารถจับคู่ได้อีกครั้งหนึ่ง กับเส้นที่สาม จับคู่เบิ้ลครับ ที่นี่เรียกว่า double pairing หรือว่าการจับคู่แบบสองครั้งนั่นเอง ผมจะเขียนให้ดูแค่ให้เห็นภาพเฉยๆ ตัวผมเองอยู่นี่ครับสมมุติผมยังหาสามสายไม่ได้ ผมมีแค่สองสาย สายที่หนึ่งมี หนึ่งพัน คะแนน สายที่สองมี หนึ่งพัน คะแนน ง่ายๆแค่นี้นะครับ วิธีการคำนวณก็แค่สายไหนมีคะแนนมากกว่ากันยกสายนั้นเป็นขาแข็ง อีกข้างหนึ่งที่มีคะแนนอ่อนกว่าคูณด้วยเท่าไหร่ครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่า หนึ่งพัน คูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเท่ากับ ห้าร้อยบาท อันเนี้ย ตังผม ถูกต้องไหมครับ คะแนนอันนี้ถูกจับไปเรียบร้อยแล้วถูกจับคู่ไปแล้ว นี่คือถ้ามีแค่สองสาย แต่ถ้าคุณมีสายที่สาม สายนี้มีอีกกี่คะแนนฮะ
หนึ่งพัน
หนึ่งพัน เขายังให้คุณจับคู่กับคะแนนที่โดนตัดไปแล้วได้อีกหนึ่งครั้งตัดไปตัดไปไอ้นี้เราได้อีกเท่าไหร่ฮะ
ห้าร้อย
ห้าร้อย ตังผมอีกแล้ว สำหรับนักธุรกิจเครือข่ายทั่วไปจะคุ้นเคยกับคำว่า binary คำว่า binary ก็คือมีแค่ซ้ายกับขวา
อืม
ซ้ายมีกี่คะแนนเอาซ้ายมีหมื่นคะแนน ขวามีเท่าไหร่ขวามีห้าพัน เวลาจับคู่กันเกิดอะไรขึ้นก็ จับคู่ได้ที่ ห้าพัน คะแนน
อืม
อีก ห้าพัน ยกไปรอไว้ในวันถัดไป ถูกไหมครับ ห้าพัน ข้างอ่อนก็คูณผลประโยชน์ที่ถูกกำหนดไว้ แต่ที่นี่ไม่ใช่ที่นี่บอกว่าคิดแบบเดียวกันครับแต่สามขา ที่บอกว่า double น่ะ คะแนนขาแข็งหนึ่งข้างจับคู่ได้กี่ครั้งครับ สองครั้ง แต่เขาก็ไม่ได้มาบังคับเรานะ ว่าคุณจะต้องทั้งชีวิตคุณจะต้องมีสามข้างให้เต็มนะ ไม่ อยากทำสองทำไปครับ ไม่มีใครว่าเพราะผมเจอมาแล้วโอ้ยแค่ทำสองข้างแม่งก็จะเหนื่อยตายหาอยู่แล้ว อันนี้ให้ทำสามเลยเหรอไม่ใช่ให้ทำสามให้โอกาสคุณได้ผลประโยชน์เพิ่มอีกเท่านึง จะเอาไม่เอาก็ได้ ทำแค่สองก็ได้ไม่มีใครว่า แต่อ่ะทำสองเกิดภาพนี้ขึ้นชัดเจนครับมีหนึ่งซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งได้ห้าร้อยบาท แต่ไม่ดีกว่าเหรอ ถ้ามีอีกเม็ดหนึ่งแล้วไม่ต้องไปจับขาแข็งแล้วอะคูณไปเลยอะ
อืม
ได้ห้าร้อยเลย ผลประโยชน์ข้อนี้จ่ายสูงสุด สายอ่อนนะครับสายอ่อนเรามีกี่สายครับ
สองสาย
สายอ่อนมีสายที่หนึ่งกับสายที่สองมีสองสายสำหรับสายอ่อนเราจะได้ผลประโยชน์สูงสุด หนึ่งหมื่น บาทต่อสาย แสดงว่าผมมีโอกาสได้รับผลประโยชน์สูงสุดถ้าทำสามสายเนี่ยก็คือ สองหมื่น บาทต่อ
วัน
วัน หรือ หกแสน บาทต่อเดือนนั่นเอง
อืม
เฉพาะการจับคู่นะครับเราจะได้รับผลประโยชน์ทั้งการแนะนำและค่าจับคู่ได้มีเงื่อนไขอยู่ข้อหนึ่งครับ ในเมื่อบริษัทคิดเรื่อง การเช่าร้านการเซ้งร้าน ทางบริษัทก็บอกว่า มันจะมีอีกส่วนหนึ่งครับที่เป็นการยืนยันว่าหน้าร้านของเรายังคงอยู่ คือเราจะต้องมีการจ่ายค่าเช่าครับเดือนละหนึ่งครั้ง ค่าเช่านี้คิดเป็นมูลค่าที่ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน ค่าเช่ามันก็หมายถึงเราไม่ได้ซื้อสินค้าถูกไหม เราชำระเงิน หนึ่งพัน บาทนี้ให้กับบริษัทถือว่าร้านค้าของเรายังเปิดต่อ
อืม
เดือนไหนที่เราไม่ได้ชำระเดือนถัดไปมีค่าจับคู่ออกเราจะไม่ได้
อืม
ชัดเจน นะครับเพราะบริษัทมันอยู่ได้ด้วย
ค่าเช่า
ค่าเช่า
อืม
เพราะค่าสินค้ามันเอากำไรมาให้เราหมดแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาให้เรามาแล้วคิดว่าอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เขากำไรเหรอครับค่าแพคเกจจิ้งล่ะ ค่าพนักงานเขาล่ะค่าส่งของอีกนะ
อืม
ใช่ไหมครับเขาไม่กำไรอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาจึงมากินที่ค่าเช่าแทน ระบบนี้คงอยู่ได้ด้วยค่าเช่าครับบริษัทไม่มีวันเจ๊งด้วยค่าเช่า มีข้อกำหนดเพิ่มเติมมาให้อีกนิดหนึ่ง ตัวเราเองก็เหมือนกันนะเราก็ต้องจ่ายค่าเช่าถูกไหมเขาบอกว่าวิธีการจ่ายค่าเช่าเนี่ยมีสองวิธีชัดเจน วิธีที่หนึ่ง ก็คือภายในวันที่หนึ่งถึงสิ้นเดือนหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดเนี่ย จะต้องมีการจ่ายเงินเข้าไปที่บริษัท หนึ่งพัน บาท เพื่อให้เดือนถัดไปได้รับผลประโยชน์ทั้งเดือน จ่ายค่าเช่าเดือนนี้ เพื่อให้ได้อยู่เดือนหน้าว่างั้นเถอะ ถ้าเดือนนี้ไม่จ่ายค่าเช่าร้านไม่ถูกปิดนะครับ ร้านเนี่ยเซ้งมาแล้วเป็นของเราแล้ว แต่เขากุญแจมาล็อกร้านเราเฉยๆไม่ให้ได้รับผลประโยชน์อะไรจากร้าน หนึ่งพัน บาทจะทำให้เดือนหน้าได้รับผลประโยชน์ทั้งเดือน นี่วิธีที่หนึ่งครับวิธีที่สอง รายได้ที่เราได้รับตั้งแต่ค่าแนะนำตั้งแต่ค่าจับคู่ เขาจะหักเป็น auto ship ครับ สิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าผมได้ค่าจับคู่วันนี้ ห้าพัน บาท เขาจะหัก auto ship ไปเลยครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าร้อย บาท เอาไปรอสะสมเพื่อจ่ายค่าเช่าผมได้เงินโอนเข้าบัญชีแค่ สี่พันห้าร้อย วันพรุ่งนี้ผมมีเงินเข้ามาอีกหมื่นนึง มันหักเราไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเพราะมันหักเอาให้มันครบพัน มันก็หักอีกห้าร้อย ไอ้ เก้าพันห้าร้อย นี่ผมก็ได้ไป หลังจากวันนี้เป็นต้นไปไม่โดนหักแล้วครับทั้งเดือน auto ship ครบแล้ว เพราะฉะนั้นทุกคนที่มีรายได้ จะถูกจ่ายค่าเช่าอัตโนมัติครับ ไม่ต้องมานั่งกังวลไม่ต้องมานั่งกังวล
อัตโนมัติเลย
ไม่ต้องมานั่งกังวล
แล้วไม่ต้องโทรตามคุณเก่งจ่ายค่าเช่าหรือยัง
เออ
ไม่ต้องตามแต่ละคนถ้าได้ตังค์จ่ายอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับยังไงก็จ่ายอยู่แล้ว คราวนี้มันก็เลยเกิดผลประโยชน์ข้อที่สาม ข้อที่หนึ่งคือแนะนำถูกไหมครับแนะนำได้ หนึ่งพัน บาทข้อที่สองคือจับคู่สามขาข้อที่สามครับเขาบอกว่าใครก็ตามที่อยู่ใต้องค์กรเรา ใต้องค์กรสามขาเราเนี่ยนะ ลึกลงไป สิบชั้น สามขานี่คือชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สามสี่จำนวนคนมันก็มากขึ้นมากขึ้นถูกไหมฮะภายในสิบชั้นตรงนี้เนี่ย ใครก็ตามที่จ่ายค่าเช่า เม็ดนี้จ่ายค่าเช่าเราจะได้รับผลประโยชน์ เจ็ดสิบบาทครับ ต่อหนึ่งรหัสที่จ่ายค่าเช่า หมอนี่จ่ายค่าเช่า เราได้เจ็ดสิบ สิบชั้นนี้จ่ายค่าเช่า เราได้เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ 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 เจ็ดสิบจากทุกคนจากทุกชั้นโดยไม่มีเงื่อนไขว่าจะต้องเป็นคนที่เราแนะนำหรือเปล่า ไม่ ขอให้อยู่ใต้เราก็พอ ไม่มีเงื่อนไขด้วยว่าคุณต้องมีสามสายงานครบก่อนนะไม่มี เจ็ดสิบบาทขึ้นเราหมดเลยครับ เอาเอาเอาอย่างของผมเองที่ผมเพิ่งวางแผนล่าสุดแล้วกัน ผมสมัครเป็นสมาชิกมาสิบห้าวันละผมก็มีรายได้สนุกสนานของผมอยู่ละ ได้ข่าวมาว่าที่พม่า กำลังจะเปิดช็อปเย็นเนี้ยเขาจะคีย์สมัครรหัสที่พม่าละ ผมสืบข่าวจนรู้ละพม่าถ้ามีช็อปอยู่ที่บ้านเขาเลยทำแบบเดียวกันเลยคิดว่าจะโตไหมครับ โอ้โหมโหฬาร บ้านเขาเลยอะ
โตบ้านเขา
ยังไงก็โต ยงยศรู้ข่าวยงยศทำยังไงไม่สนหรอกครับว่าข้างบนเนี่ยใคร พม่าจะต่อตรงนี้ใช่ไหม ผมสมัครตรงนี้ก่อนเลย แล้วพม่าอยู่ใต้ผม พม่าผมแนะนำที่ไหนอะผมไม่ได้แนะนำคนข้างบนนี่เขาแนะนำผมมาเกะกะเล่นๆ พม่าโตไปครับสมมุติใต้เนี้ยผมไม่ได้ทำอะไรเพิ่มนะไม่ได้แตกตัวเพิ่มไม่ได้แนะนำใครเพิ่มด้วยสมมุติว่าใต้เนี้ย มีสัก สองพัน คนที่พม่า ทุกร้านค้ามีรายได้ ทุกร้านค้า auto ship ไหมครับ auto ship สองพัน คนถ้าเกิดผมได้คนละเจ็ดสิบบาท
แสนสี่
แสนสี่คำถามคือผมทำอะไรผมถึงได้แสนสี่นี้ครับ
จ่ายค่าเช่าร้าน
ผมจะต้องเช่าร้านด้วยไง เพราะฉะนั้นกฎเกณฑ์มันมีอยู่แค่นี้มันอยู่ที่ทำเลล้วนๆครับ ว่าเรากำลังจะทำอะไรถ้าเกิดว่าในชั้นเหล่านี้มีชั้นใดชั้นหนึ่งหรือเม็ดใดเม็ดหนึ่งไม่เช่าร้านต่อ อย่าไปเสียใจครับเม็ดข้างล่างยกขึ้นมาเป็นเม็ดติดขึ้นไปเลยเรียกว่า roll up ด้วย
โลอัพ
เคยคำนวณกันเล่นๆครับ ถ้าเต็มชั้นเลยนะสามสายนะเต็มชั้นนะครับสิบชั้นเลยนะฮะ สิบชั้นตรงเนี้ย เฉพาะเจ็ดสิบบาทค่าเช่า เรามีโอกาสจะได้กินค่าเช่า หกล้านสองแสนบาทครับ ต่อเดือน ถ้าเต็มนะครับ
คนประมาณเท่าไหร่นะครับถ้าเต็มสิบชั้น
ประมาณ
สองหมื่นสามหมื่นมั้งครับ คนเป็นไปได้ด้วยไม่ใช่แบบยกตัวเลขมาสี่ล้านคนแปดล้านคนไม่ใช่
อันนี้แค่หลักหมื่นนะว่าเป็นไปได้นะครับเป็นไปได้นะ
หลักหมื่นก็ได้แต่แต่ผมก็บอกคุณนุชนะผมก็บอกเฮ้ย หกล้านสองต่อเดือน เอาแบบสำเร็จสักสิบเปอร์เซ็นต์ก็พอวะหกแสนต่อเดือนเฉพาะค่าเช่าอย่างเดียว แล้วผมทำอะไรลงไปบ้างข้างในนี้จ่ายค่าเช่าไงครับอ่ะบริษัทจ่ายเกินหรือเปล่า ค่าแนะนำไม่เกินอยู่แล้วมันชั้นเดียวชัดเจนค่าจับคู่แม็กซิมัมมีกำหนดเอาไว้เพราะฉะนั้นไม่มีคำว่าเกินจากแม็กซิมัมที่บริษัทจ่ายได้ ค่าเช่าเกินไหม เราจ่าย หนึ่งพัน บาท ผมจ่าย หนึ่งพัน เนี่ยจะมีคนสิบชั้นข้างบนสิบคนข้างบนที่ได้ไปคนละเจ็ดสิบบาทถูกไหมครับ
สิบเจ็ด เจ็ดร้อย
แสดงบริษัทจ่ายคืนกลับมาเจ็ดร้อย
เหลือสามร้อย
บริษัทเหลือกำไร
สามร้อย
สามร้อย มีคนเช่าร้านของแกหนึ่งล้านคน เดือนละสามร้อยล้าน
สามร้อยล้าน
มันไม่เจ๊งหรอกครับ ไม่ต้องไปกังวลกับชีวิตเขา
อืม
เพราะฉะนั้นเขาถึงไม่เอากำไรค่าสินค้าไง
อืม
แค่เอากำไรให้พวกเราให้พวกเราเปิดร้านกันเยอะๆเขาก็รวยแล้ว เป็นการคิดแบบคนละมุมกับธุรกิจเลยนะว่าขายแล้วต้องกำไร ผมถึงบอกว่าธุรกิจนี้
ใช่ อืม
ธุรกิจนี้เราไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับอย่าเข้าใจผิด ธุรกิจนี้เราคือเจ้าของกิจการ เพราะอะไรเพราะร้านค้าทุกร้านในนี้ผมสามารถเซ้งได้แบบถูกกฎหมายด้วยถึงวันหนึ่งผมบอกว่าเอ้ยผมเบื่อแล้วมีรายได้เข้ามาจากรหัสเนี้ยอ่าเดือนละสองแสนกว่าบาท รหัสเดียวนะเดือนละสองแสนกว่าบาทผมเบื่อแล้วผมอยากให้ลูกมาทำต่อ ผมไปไถตังลูกมาเฮ้ยพ่อเซ้งให้เราห้าแสนแล้วกัน ลูกจ่ายเงินให้ผมห้าแสนทำสัญญาซื้อขายส่งบริษัท บริษัทเปลี่ยนจากชื่อยงยศกลายเป็นชื่อลูกชายเลยครับ ตั้งแต่วันนั้นภาษีของรหัสนี้ที่ผมต้องเสียก็จะหยุด ลูกชายก็จะรับเงินต่อแล้วก็เสียภาษีในชื่อเขาเอง ถ้าเขาไปแตกขาเพิ่มมันก็เงินเขาเพิ่มขึ้น อันนี้มันร้านค้าเราเป็นเจ้าของกิจการ ทำเลของท่าน ก็คือร้านค้าของท่านเองไม่ใช่สมาชิกนะครับนี่คือเจ้าของกิจการร่วมกัน อย่างที่บอกครับทุกอย่างถูกกฎหมายหมดแล้ว การคำนวณผลประโยชน์ทุกอย่างถูกต้องหมดแล้ว อยู่ภายใต้การตลาดแบบตรง พวกเราคือเจ้าของกิจการที่ไปเล่าเรื่องนี้ต่อ บริษัทก็มีหน้าที่โปรโมทเว็บของเขาต่อไปเอาสินค้าเข้ามา เปิดโอกาสให้อีกเผื่อว่าพวกเรารู้จักกับเจ้าของสินค้าเจ๋งๆใครก็ตามที่ไปดิวสินค้ามาเข้าเว็บไซต์บริษัทได้ บริษัทคุยกับเรื่องราคาราคากับเจ้าของสินค้าเองไม่เกี่ยวกับเรานะเราเป็นแค่นายหน้าที่ดิวให้เขามาเจอกัน
อืม
บริษัทจะมีเปอร์เซ็นต์ให้ด้วยครับ ทุกๆการขายของสินค้าชิ้นที่เราดิวเข้ามา ทั่วโลก เกิดการขายขึ้นกี่ชิ้นก็ตาม เราจะได้รับเปอร์เซ็นต์ส่วนแบ่งด้วย ไม่รู้ล่ะจะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ได้ทุกชิ้นน่ะเราเป็นเจ้าของมันเหรอก็ไม่ได้เป็น
ไม่ใช่
เราเป็นคนโปรโมทให้เขามาซื้อก็ไม่ใช่ แต่เราแค่แนะนำ แนะนำให้สินค้าที่เข้าไปอยู่ในเว็บเราได้ตังค์ด้วยถ้าเกิดเราแนะนำสักสิบตัวอย่าไปแนะนำสินค้าที่ไม่มีคนซื้อเข้ามาเสียเวลา เอาสินค้าที่ขายดีอยู่แล้วครับแนะนำเข้ามาในเว็บเพราะมันถูกขายแน่นอนแค่นี้ก็ได้ตังค์แล้ว